โอเค ครับผมก็กราบสวัสดีกันในเชื้อสายดาวคังด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับพี่สองคนนี้คนเดิมอีกแล้วนะครับในช่องเฮียสองสล็อตซิ่งนะครับช่องหลักของพี่สองเองนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่สองทำคลิปเด็ดๆอย่างนี้ออกมาให้เพื่อนได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะ วันนี้ก็อยู่กันหน้าเกม Fortune Mouse นะครับหนูแห่งโชคลาภนะก็มี FC คนหนึ่งขอมานะเพื่อนนะก็แกจัดงบมาให้นะผม 100,000 บาทกับเกมหนูนำโชคโอเคเพื่อนจัดทุนเยอะอย่างนี้ก็จัดให้ผมปั้นให้อยู่แล้วนะ โอเคมาทุนเก้าทุน เขาเรียกอะไรอ่ะ100,000 บาท จัดทุนเยอะไปเลยนะครับผม ดูดิว่าจะรอดหรือเปล่านะเพื่อนนะก็ ถ้าไม่รอดไม่รู้ไงก็ไม่มีคืนทุนแล้วนะไม่มีคืนครึ่งหนึ่งให้นะปั่นลวดเลยนะเพื่อนนะ <coughs> อันดับแรกก็เหมือนเช่นเคยนะครับล้าง bet ไปก่อนเลย bet ละบาท10 ครั้งนะเพื่อนนะ เขาบอกว่าขอเงินไม่เยอะนะครับผมจะเอาเงินไปทำบุญครึ่งหนึ่งนะก็ถ้าได้ เท่าไหร่ผมเอาทำบุญครึ่งหนึ่งครับผม โอเค ก็อันนี้ถือว่าเป็น เขาเรียกไงอ่ะเป็นข้อคิดที่ดีนะก็ได้เงินไปควรที่จะทำบุญครึ่งหนึ่งนะครับผมการเล่นสล็อต ไม่ใช่ว่าเราจะดวงดีตลอดเสมอไปนะมึงคิดไว้เสมอว่ามันคือดวงนะ ดวงมึงดีวันนี้มึงได้คือดวงมึงดีอยู่นะครับ วันไหนดวงหมดก็ ตัวใครตัวมัน โอเคเพื่อนไปเรา bet หนักกันเลยดีกว่า bet 500นะครับ ตอนแรกเนี่ยเขาจะให้ bet พันนะแต่เฮียว่า bet 500ไปก่อนชิมลางก่อนนะเดี๋ยวเฮียเล่นเองไม่ต้องมาสั่งกูนะครับนี่เป็นไงแอคเฉยไม่ใช่นะไม่ได้พูดกันนะก็ แบบเอ้ยสวย bet 500โดดเฉยว่ะมาแล้วเพื่อน คือเทคนิคการเล่นของเฮียเนี่ยคือมันอยู่ที่สถานการณ์ในตอนนั้นด้วยนะถ้า bet 500แตกเฮียก็ปรับ bet ขึ้นนี่ไงไม่แตกก็ ต้องไปเรื่อยๆก่อนนะ standard ไปก่อน standard ไปก่อนใจเย็น เกมหนูก็เล่นไม่ยากหรอกเพื่อนมันเป็นก็เหมือนเกมเสือนะครับมันเป็นเกมที่แบบว่า3ช่องง่ายๆนะไม่มีอะไรเยอะแยะไม่แบบไม่มีพิธีรีตองนะเพื่อนนะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ที่นั้นก็ดูเพื่อความบันเทิงดีกว่านะมีได้มีเสียนะเฮียเตือนไว้ก่อนนะครับ ได้ตลอดก็ดีดีนะ โอเคสวยหมา สวยงามทองคำมาเป็น500สวย 10,000ว่ะโหได้น้อยจังวะถ้าเป็นเกมเสือได้แสนนะ สวย ได้ 5,000 หรือเปล่า bet 5,000ได้แสนหนึ่ง ถูกแล้วล่ะ bet 5,000ได้แสน ตอนนี้กำไร 3,000 แล้วนะ โอเคเพื่อนจังหวะได้นะเฮียขออนุญาตปรับ bet ขึ้นเป็น bet ละ 1,000 ก่อนแล้วกัน ขอแบบไล่ bet หน่อย โบะ โบะ ออโต้ไปหนึ่งครั้งคืนทุนอยู่ไม่เป็นไร ยังเจ้าทุนอยู่เพื่อนยังเจ้าทุนอยู่ มาโอเคสวยงามพระรามแบบนี้ 23,000 บาทนะครับโอ้โหโดดยับยับว่ะเกมหนูวันนี้ มา อย่าบอกนะว่าโอ้โหโยนเฉยแม่มาถึงก็โยนเลยครับเพื่อนๆไปเด้ไปเด้ ขอจังๆนะจังๆมาแม่ยูนี้ดีไว้แป๊บเดียวแตกแล้วว่ะ กำไร 20,000 แล้วนะ ว่าจะเอาเท่าไหร่นะเพื่อนเขาบอกเอาไว้ 300,000 นะ ถ้าไม่ 300,000 เฮียไม่ต้องเลิกครับ โอเคจัดไป คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เรียบร้อย 300,000 แล้วมา โอ้โหแค่ 30,000 นี่เหรอโอ้โคตรน้อยไอเวนเกมหนูแตกน้อยจังเลยนะ อ๋อเบลละพันด้วยนะ เดี๋ยวใจเย็นรอดูทีท่าไปก่อนรอดูทีท่าเกมหนูไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ให้เฮียด้วยนะกด Subscribe นะครับคนที่ขอปั้นยุทธมาก็อย่าลืมแชร์ให้กูด้วย กำไร 50,000 นะกำไร 50,000 นะ แล้วอย่าบอกนะว่าดอกนี้ไปแล้วโอ้ไปอีกเฉยเลยครับแม่อ้าวเรื่องมาดิ มาดิ มาดิบุกบักมาบุกบักมาตัวเดิมเลยเว 30,000 อีกแล้ว เอาเรื่องว่ะตอนนี้ขึ้นไปที่ 170,000 แล้วนะโอ้กำไรรัวๆครับผมบอกเลยว่าไม้นี้ ทีเด็ดแน่นอนนะกูว่าบวกว่ะวันนี้ ที่จริงเนี่ยถอนได้แล้วนะ แต่แบบ เขาสั่งว่า 300,000 เนี่ยก็ต้องจัดให้ไปนะครับผมไม่มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรก็รู้ว่าเธอคือคนที่รอมานานฉันจะดีพร้อมแม่เพลงยุค 90 นี่บอกเลยว่าอายุกูแก่มากนะครับ ไม่ร้องละร้องเพลงท่าทองซาวดีกว่าโย่นี่คือเสียงของเด็กวัดแข็งแรงแม่งก็เด็กมาเหล็กงัดพูดเบาๆกลายเป็น7 วัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะดิ้นกูต้องซิ่งมาก่อนแน่ไงเฮียก็ร้องได้ทุกเพลงนะนี่เพลงใหม่เพลงเก่าเฮียก็ร้องได้นะครับผม โย่นี่คือเกมหนูมันแดกกูไปรู้ไปเข้าหู <laughs> ไอ้เฮียกูเมากระท่อมมาเนี่ย ว่าจะเลิกกินก็ไม่ได้เลิกสักทีนะครับไม่ไหวเลิกไม่ได้ เอาสักทีนึงก่อน ไอ้เหี้ยโดนรัวเลยว่ะ <coughs> เป็นละ 5,000 ไม่จ่ายเลย15,000 มาแล้ว ก็ยังได้กำไรอยู่นะ ได้ทั้งคืนนะแบบเนี้ย คือแบบ มันยังได้กำไรอยู่ก็ยังเล่นได้นะทั้งคืนน่ะกูบอกเลย นี่ไงพอพูดทั้งคืนปุ๊บแม่งมาเลยโดด โดนยังไง ไป ชิวชิวไม่ชิวไม่แช่วเลยวันนี้ หายแล้วกูได้มา 70,000เมื่อกี้ โดนคืนนี้แล้ว โดนคืนนี้แล้ว ไปเปิดเทอร์โบเลยไปไล่เลย เฮ้ยโดดโอ้โห ไม่โดดเลยเพื่อน อะไรวะเนี่ย ไปหน่อยเฮ้ย ไปชิวชิวมันต้องแบบนี้ bet 5,000มาแล้วเพื่อนกูว่ามี3 ล้านอ่ะมาเดช็อตนี้ต้องมี500,000มา500,000มาเลิกเลย เลิกเลย500,000มา เลิกเลย เลิกเลยเลิกเลย โอ้โหนึกว่าทองคำจะเข้า เรียบร้อยเวนมาสิครับท่านผู้ชม 65,000 ได้ 9,000 bet 5,000 ได้ 9,000 โอ้โหกูว่าเกลือแล้วเนี่ย เฮ้ย หรือว่ามันจะเกลือจริงโอเคสวยงาม100,000 บาทแล้วเพื่อนโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องกำไร300,000พอ กำไร300,000พอโดดไปดิมันต้องแบบนี้ดิวะท่านผู้ชมโอ้โหดุดันไม่เกรงใจใครมาแล้วผม bet 5,000เข้ารัวๆผมเข้ารัวรัว รัวรัวรัวไม่ใช่ยุทธกูจะเข้ารัววะมาสวยๆโอ้150,000เว้ยหุย27,000แล้ว270,000แล้วพอไหม พอไหม FC จะบอกว่า300,000ว่ะ เฮียมันเหลือ30,000เองนะ เอาให้ถึง30,000แล้วกัน โดดโอ้โห ขอ300,000นะขอ300,000นะ ขอโดดอีกทีนึงโอ้โหเมื่อกี้จะถ้าถึง300,000เฮียก็เลิกแล้วเมื่อกี้ หายแล้วอย่าบอกนะว่าโดนอีก รัวว่ะรัวยับรัวยับ เฮ้ย ไม่โดนเลยเหรอ เฮ้ย ไอ้เฮีย หมูชกเลือด ไอ้เฮียเหลือแสนกว่าเลย โอ้โหถ้าเขาดูคลิปนี้อยู่เขาคงจะด่ากูนะไอ้เฮียไอ้หน้าเฮียไม่ถอน มาแล้วเพื่อนมึงด่ากูไม่ได้หรอกมาแล้วช็อตนี้มา500,000ทีดิวะทำไมตัวแพงไม่ออกเลยวะเพื่อนจ่ายแต่ตัวแบบ จ่ายตัวกลางๆนะตัวแพงไม่จ่ายนะครับ เฮ้ยวายมาเต็มแผงเลยโอ้โหเฮียส้มไอ้สัตว์เอ้ยเย็ดแม่อุยถ้าวายมาอีกแถวนะเพื่อนนะมีแตกล้านอ่ะ โอ้ เฮ้ยโดดทีดิวะ นี่ไงทองคำมาอีก100,000นี่ไงนี่ไงนี่ไงกูบอกแล้วไงกูบอกแล้วเป็นไง แหมบอกแล้วอย่ามาบ้าเทคนิคเฮียนะครับผมบอกเลยครับผมมาไม่มีพลาด เล่นมันจะหมอยงอกแล้วไอสัตว์มาดิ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 เล่นมันจะหมอยงอกแล้วมา เต็มเต็มไหม เต็มไปเต็มคาราเบลไป เต็มคาราเบลไปโอ้ยขอวายมาสองแถวเฮ้ย ผมไม่พอ โบ๊ะโอ้โหเรียบร้อยเกลืออีกแล้ว หรือว่าจะเลิกวะเพื่อน เขาตั้งไว้300,000นะแต่เฮียว่าสถานการณ์มันไปได้อยู่นะ เฮียเมื่อกี้270,000แล้วกูไม่ถอนวะ กะว่าจะทำบุญนะทำบาปเลยครับผม โอ้โหดูดิแล้วดูมันรูดดิ หนูโชคเลือดไอเวน โอ้โหดูโอ้โหดู นิ่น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 เลยครับผมนิ่นนิ่นนิ่นเรียบร้อยมาอีกแล้ว โอ้โห5 ทีติดนะ โดดโดดโดดพี่หนูโดด เจ็บเจ็บมา เต็มรูไป โดนัทยังมีรู้และเมื่อไรอยู่จะมีใจ เอามานะก็มาไอ้หนูไม่เอาถั่วไม่เอาถั่วฉันถั่วไม่ไหวว่ะถั่วถูกกันไหม โอ้โหไม่ได้เลยทีนี้ โอ้โหประชาละไม่รอด ไอ้เหี้ยเกลือล้วนเลยว่ะไอ้เหี้ยดูดิ ว่าไม่น่าจะรอดว่ะทรงนี้ทรงอย่างแบดแซดอย่างบอย โอ้โห 15,000เฮ้ย ไอ้เหี้ยโดดโคตรดีนะเพื่อนนะโดดดีมากนะครับแต่มันไม่ค่อยจ่ายนะ โอ้โห คือแบบมึงจะโดดดีไปไหน โอ้โหดูดิจ่ายเต็มแผงได้75,000อุ้ยแสนกว่านะ เลิกไหม คือทรงไม่ดีแล้วนะ ทำไงดีวะ คือทรงมันไม่ดีแล้วอะพอดีกว่าเพื่อนนะกำไร10,000 กว่าพอโอเคก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะมันโดดแต่มันไม่จ่ายนะเพื่อนนะก็ใครเดี๋ยวให้เฮียปั้นอย่างนี้ก็กำไรนิดหน่อยก็พอแล้วนะโอ้โหเฮียตอนแรกว่าจะเอา270,000ไม่ถอนนี่เฮียกู โอเคเพื่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีด้วยครับ ได้อย่าลืมนะเทคนิคทุนน้อยเทคนิคเกมเสือเกมกระต่ายเกมวัวอะไรก็ตามครับให้นึกถึงพี่สองคนนี้คนเดียวเท่านั้นนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ เกือบแล้วเมื่อกี้270,000